น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ
วิ่งไปไหนอะ น้องตะวันคนเก่งวันนี้จะมาเล่นบาสนะเพื่อนๆ โอ้ว้าว นี่น้องตะวันจะมาออกกำลังกายใช้ลูกบาสวิ่ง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  <laughs> โอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มาหาแม่จ๋าแล้วค่ะ โอ้ เล่นแบบไหนได้บ้างนะ โอ้ฝึกเลี้ยงลูกนะคะเลี้ยงลูกก็กิ้งไปกิ้งไปนะคะ
แล้วก็แบบ
โอ้ช
ชวน ไปูหากัน
ดเข้าตะข่ายนะ
แล้วก็แบบนี้
โอ้มีแบบนี้ด้วย
เตะเข้าตะข่าย
โอ้ไม่ธรรมดานะเพื่อนๆนะ หัว <laughs> ระวังหัวโอ้จุด วันนี้เป็นการออกกำลังกายที่ดีมากเลยค่ะ <laughs> วิ่งไปวิ่งมาเลยนะคะ
สนุกสุขใจ
สนุกแล้วก็อะไรนะ
สนุกสุขใจ
สนุก
สนุกสุขใจ
สนุกสุขใจ เลี้ยงน้องไปก่อนไหม <laughs> ไปแล้ว โอ้โหพี่ตะวันออกกำลังกายนะ หน้าตาคือแบบจริงจังมากเลยนะเพื่อนๆ <laughs> ออกกำลังกาย <laughs> หน้าตานี่ขึงขังทะมึงทะมังมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ไปอยู่จ้า4 ชั่วโมง
<laughs> จะเป็นวิธีการปล่อยมือนะเพื่อนๆนะ การทรงตัวค่ะการทรงตัวหัวก็จะทิ่มปกเป๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้เรามาลุ้นกันนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ ขานะคะดูขานะคะ ดูหน้านะคะ <laughs> โอ้โห
4 ชั่วโมง
Let's go เล่นบาสกับพี่นิวนะคะต่อไปเนี้ย การเล่นบาสกับพี่นิว ปึ้ง ปึ้งโอ้น้องตะวันรับลูกได้เก่งมาก โอ้ ตาตาตา นะคะเพื่อนๆเอ้าปึ๊บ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  เลี้ยงบาสตามพี่มิว
มาเหรอ
ตอนนี้ตะวันก็ได้แย่งบาสพี่มิวมาแล้วนะคะว้าว ตะวันจะปีนไม้ให้ดูนะ โหอย่างไวเลยค่ะเพื่อนๆอย่างไวเลยปุ๊บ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 เลย โอ้ โอ้ จังหวะบาสนะคะ เป็นการเต้นเข้าจังหวะนะเพื่อนๆนะ โหน้องตะวันนี่มันมากเลยนะคะ วันนี้มาซ้อมบาสกับพี่มิว อย่างสนุกเลยนะคะอย่างสนุกเลยเอาเลี้ยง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 
โอ้เก่งจัง ตะวัน
แชะ
อันนี้มันยืนไม่ได้
อันนี้มันต้องทำอะไร อ่ะ
อย่าเพิ่ง
ฝากเพื่อนๆ
เดี๋ยวก่อน
ออกกำลังกายทุกวันนะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง
โอ๊ย
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันด้วยนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องตะวันแบบนี้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันด้วยนะคะบ๊ายบาย
ภาพหน้าปกนะคะ <laughs> เอาเลี้ยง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 
โอ้เก่งจัง ตะวัน
แชะ